อีกรอบแล้วครับ เราเอามา
โอ้ ชะโดด้วยนะครับ
ชะโดครับ ปลาเก็บเลยครับ
โอ้
ตัวนี้ประมาณ 4 โลครับ ขาดกันหน่อย
โอ้ เราพ่อใหญ่สองเราเอาเปิดศักราชเปิดแรกแหกหมาน
ครับ เอาแหกไว้ก่อนครับ ตีกี้เว้นเลยครับตัวนี้
โอ้ ห้อยจอม
ตัวน้อยครับ นายห้อยจอมครับ
เรามาเลี้ยงควายแถวนี้เลยครับนี่
ครับ ที่เลี้ยงน้ำปานะเรานั่นละ
ใส่เบิ่งพ่อใหญ่สองเบิ่งนะครับ ตัวใหญ่ปานใด
ใหญ่ครับ
โอ้ ปลาอย่างคือดิ้นแฮงนะครับ
ตัวใดทางเต้น ตัวนั้นทางตาย สวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับ เอา นี่พ่อใหญ่สองครับผม ติดมาลงก่ำเนี่ยครับเด้อ
เอา มื้อนี้คือมีทีมงานหลายคนที่มาพ่อใหญ่สอง
มาหลายครับ นายก็มาครับ
มาจากไหนเนี่ย
มาสองนายครับ
ผู้นี้นายเอ็ม
นายจาครับผม
นายเอ็มมาจาก
สารคามครับ
สารคาม
จากโคราชครับ เพิ่งมาฮอดจากโคราช
อันนี้พ่อใหญ่สองสั่งมาที่มื้อไหนครับ
ครับผม ทางทีมงานมาครับ ทีมงานมืออาชีพครับ
เป็นไดเอาเบิ่งดูบรรยากาศบอกพี่น้อง
มื้อนั้นหม่องนี้ มื้อนั้นได้หกเนาะครับเนาะ
ครับ
ถึงเอาบ่ได้ก็มี มันเมียก่อนครับ แต่ว่าปลาค้าวตัวใหญ่นะได้หกตัวครับ ปลาโดก็สามสี่ตัวอยู่ ถึงขาดออกครับ
น้ำได้เป็นไดแห้งหลายบ่ครับ
เป็นพวกปลาตองกาย น้ำแห้งหลายครับ
คืออยู่นำหมู่นี้ก็ได้เนาะ
ครับ น้ำหลอมแหลมก็แห้งหลายถึง
ครับ เอ้า
มื้อนี้ก็สิเช้าแหน่จักหน่อยครับ เพราะว่าสวยมาแดดมันสิฮ้อนหลาย
มื้อนี้วันเสาร์ที่เท่าใดมื้อน่ะพ่อใหญ่สอง
วันเสาร์ที่บ่แน่ใจครับ 20 เท่าไหร่บุ
27 แล้วเนาะ ครับ โอ้ 27 แล้วเด้อครับ
ใกล้เลขที่ออกแล้วล่ะครับ 28 เด้อครับ งวดเนี่ยครับ
<laughs>
อย่าลืมซื้อลอตเตอรี่ครับผม
อันนั้นหมานนำพ่อใหญ่สอง หรือว่าหม่อมถนัดหม่ำ
อย่าลืมหม่อมถนัดหม่ำเด้อครับ
รอบแรกนะครับ พ่อใหญ่สองกับทีมงาน โอ้ ได้ตองกายเนาะครับเนาะ ประมาณ 2 กิโลแล้วครับเนี่ย
ตัวใดทางเต้น ตัวนั้นทางตายครับผม หนีไปก็เป็นกับดักครับ
ตัวใดสร้างเต้น ตัวใดสร้างตาย พ่อใหญ่สองว่าได้ครับ
ครับผม นี่ห้างเลยครับ
มาลุ้นนำกัน พ่อใหญ่สองว่าเราเอาแหฮ้าง ห้าวว่าซั่นครับ
อันนี้ยังเต็มอยู่ไหม ไม่ก็ยังเต็มอยู่กันดอก อยู่บนนั้น
จะลุ้นกับเราครับ โอ้ ปลาอย่างคือดิ้นแห้งนะครับ
เป็นพวก
ปลาขาวนะครับเป็นตระกูลปลาขาว
ปลาขาวครับ ปลาจอกเลย ปลาจอกครับผม
เดี๋ยวรุ่นกับพ่อใหญ่สองนะครับ
โอ้ยังอยู่ ตายเดี๋ยวคำก่อน
รุ่นน้ำกัน
เดี๋ยว
รุ่นน้ำกันกันแล้วครับรุ่นน้ำกันกันแล้ว
ใจเย็น จะร่ม ปวด
ทางไหนครับ
ไปแล้วไป
ออกแล้วติครับ โอ้
ออกว่างั้นละ
ออกแล้ว มันเป็นเหตุที่
จะลูกกระจอกครับ
มันเป็นเหตุที่เลยครับได้แต่ลูกสมุนน้อย <laughs> ลูกพี่บ่อยู่แล้ว เป็นไง
เนี่ยมันขาดหลายครับ
โอ้ต้องอุ้มขึ้นเพราะนี่แม่เราก็ได้รอบนึง
เอโซ เดี๋ยวดีปวดทุนปวดอย่างนี้ ฮะ ปวดหน่อยเอ็มปวดปวด
ปลาขาวปลาตองแล้วครับรอบนี้ เดี๋ยวรุ่นกับพ่อใหญ่สองครับ โอ้
ไปตรงไกลครับผม
โอ้
ประมาณ3 โลครับ
จับมือเปล่าเลยรถนี่ไหม
ครับผมจับเสียมือเป่าครับ เหยียบหัวเอาครับผม
แต่เขาห้องไม่แน่ในเชิงยืนขาดเลือดมันห้อนเลือด
น้ำเพียงเขาคือ
จังหวะเนอะไป
ประมาณ3 โลอะเตี้ย
ครับผม
โอ้โห เดี๋ยวถ้ามารุ่นกับพ่อใหญ่สองแห่ที่รอบนี้แล้วรอบที่สองเลยครับนะ
เจ้าเห็นนะเอ็มมาปะเนี่ย เฒ่าไปเห็นมาเฒ่า
อันนี้รอบที่สองครับ
แหน้อยศูนย์แล้วแห โอ้ นี่ได้ในสอบเห็นไหมหรือ
แม่น
ฮะ แหเอ็นแล้ว เอาด่างใหญ่มาเลย อันนี้มันด่างน้อยเนี่ย ถึงขาดมูลปุ้ยมันก็ได้กินปลากดย้อนด่างนี้เลยอ่อนมันก่อน ไม่ด่างนี้ก็แล้ว
อันนี้ส่วนมากเป็นปลาขาวเนาะ รอบเนี่ย
ปลาขาวครับ ปลากดบ่หลายครับ
เออ ปลากดยังบ่เข้านะครับ
ปลาขาวก็บ่น่าเกลียดหรอกครับ 4-5 เซน
รอบนี้พ่อใหญ่สองเปลี่ยนแหผืนใหม่เลยครับ เป็นแหถี่
แหบ่ขาดครับ
อันนี้แหประมาณจักเซนครับพ่อใหญ่สอง
แหถี่ครับ 2 เซนครึ่ง
อ๋อ แต่ว่ามันหักไอ้คุณภาพดีกว่าบางหันอยู่เนาะ
ด่างที่กั้นก็ 3 เซนครึ่ง
คุณภาพดีกว่าแหผืนบางหันอยู่เด้อครับ
ครับ แต่ว่าแหใหม่ยังโอเคอยู่
รุ่นกับพ่อใหญ่สอง
โอ้ เอาไว้บ่ ยกไหวบ่พ่อใหญ่สอง โอ้ ไปไงก็ได้ เป็นขี้ดินนะ ปลามันก็หลายคัก มันก็ได้หมดแน่แล้วคือ
โอ้ ปลากดก็มีด้วยนะพ่อใหญ่สอง
ก็มีเบิ่งที่สุด
พี่น้องป้องปายครับ อันนี้คำเข่าครับ คำเข่าอยู่ท่งครับ
พักเที่ยงแล้วพ่อใหญ่สอง
ครับ พักเที่ยงครับ อันนี้ปลาร้าบองครับ ปลาเผาครับ ปลาจี่ครับ แมวครับ โอ้ ตกหาหัวมัน โอ้ ผมจะได้หาเจ้าที่วะ ผมตกนี้ อันนี้เจ้าที่กันครับ มาเด้อ เจ้าที่เจ้าทางครับ
เออ หมานเนาะ ตอนบ่าย
เพราะว่าตกแล้วแม่ครับผม ไอ้ที่สี่สวนมันละลาครับ บ่ตามคาดครับ บ่ได้ปลาค้าวครับมื้อนี้ครับ แต่ว่าก็ได้ปลาใหญ่หลายอยู่ครับ ผมนี่ปลากายครับ อันนี้ปลาครับ ปลานางจีนครับผม
ปลาหยังครับ
หรือว่าปลาจิ้งจอกครับ จิ้งจอกขาวครับ
มื้อนี้มามื้อนี้ปลาน้อยเนาะพ่อใหญ่สอง
ปีศาจครับ ปีศาจครับผม
โอ้ ได้ปลาน้อยมื้อนะ
ครับ
ประมาณจักกิโลมื้อน่ะ สรุปแล้วคร่าวๆ แล้วเหรอครับ
แล้ว 40-50 โลนี่แหละครับ ประมาณนี้แหละครับ ถึงปลาขายถึงปลานะครับ พี่ครับ พี่ครับ อันนี้แจ็คพอตครับ
โอ้ ได้แจ็คพอต โอ้ แมวเนาะ
ลงครับ ไอ้แมว อาหารแมวครับ
แมว
ครับ นี่ปลาจอก ลูกมันครับ อันนี้อ้ายมันครับ
เฮ็ดจั่งใด๋เนี่ย เอาปลาน้อยเนี่ย
ปลาน้อยก็เฮ็ดแดดเดียวครับผม
ตากแดดอ่ะ ครับ ไว้ทอดเนาะ
ครับผม
ครับ
ครับผม อันนี้บักเอฟครับ ครับ เฮ็ดลูกชิ้นแกงป่าครับ
โอ้
แกงป่าปลากายชาววังครับ เดี๋ยวหม่อมถนัดหม่ำที่จัดครับ ครับ อาจจะเป็นมื้อนี้หรือมื้ออื่นนี่แหละครับ ครับผม
ที่พาพี่น้องไปส่อนกระแตงมาเต็มมื้อรุ่นนะ
มื้อรุ่นที่ไปส่อนกระแตงกับยำปลาหลดครับผม
เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งเนาะ
ครับ เป็นอาวุธพื้นบ้านครับ สมัยโบราณครับ
ว่าซั่นละพี่น้องพ่อใหญ่สอง
ครับผม สวัสดีครับ
แก้น้ำปานะที่นั่นน่ะ
น้ำปานะครับผม ฮอดบ้านแล้วครับ ผมตกครับ